พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ แปดสิบสอง การเดินทางกลับบ้านตอนที่หนึ่ง
ว้าย
เฮ้ย
เออ
เอ๊ะ นี่เรากลับมาอยู่ที่หอทำแท้แล้วนี่
แถมตัวก็ไม่เล็กแล้วด้วย
เมื่อกี้ยังอยู่ในงานเทศกาลดนตรีเมืองมักอยู่เลย รู้ตัวอีกที ไงมาอยู่ที่นี่ซะแล้ววะ ฮะ อ่ะท่านหัวหน้าเกาะ เออเอ้ยท่านอาจารย์มัก
ฮะ
ยินดีด้วยที่เจ้าทั้งสามคนผ่านภารกิจที่เมืองมรรคมาได้สำเร็จ ตอนนี้พวกเจ้าก็ได้เข้าใจแล้วว่ามรรคมีองค์แปดนั้นต้องทำอย่างไรถึงจะเกิดมีขึ้นมาได้
ขอรับ และก็เข้าใจด้วยว่ามรรคหรือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ คือมรรคมีองค์แปดนี้ มีสัมมาทิฏฐิ การมองเห็นตามความเป็นจริง เป็นข้อสำคัญที่สุด และต้องมีมรรคอีกเจ็ดข้อมาสนับสนุนด้วย คือสัมมาสังกัปปะ คิดในทางที่ไม่โลภ ไม่โกรธ และไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา การงดเว้นจากการพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อสัมมากัมมันตะ การงดเว้นจากการกระทำที่ไม่ดีทางกาย สัมมาอาชีวะ การดำรงชีวิตด้วยความสุจริต สัมมาวายามะ ความเพียรพยายามในทางที่ถูก สัมมาสติ ความระลึกชอบ ระลึกรู้ในอารมณ์ฝ่ายกุศล สัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ มีสมาธิแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียว ทั้งหมดนี้ต้องเกิดขึ้นร่วมกัน ถึงจะมีความพร้อมเพรียงกันขององค์มรรค รวมกันเป็นพลังมรรคสมังคีขอรับ
โอ้โห เก่งมากเลยศิลา นี่เจ้ามีปัญญาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
นั่นสิ เมื่อก่อนคิดไม่ได้แบบนี้นะ <laughs>
ตกลงนี่กำลังชมกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ในเมื่อเจ้าเข้าใจมรรคมีองค์แปดแล้ว ข้าก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้ว กลับไปหาท่านอาจารย์ทั้งสามของเจ้าได้แล้วล่ะ
ขอรับ พวกเราต้องขอบคุณท่านอาจารย์มักมากๆ ที่ให้ความรู้แสนมีค่านี้กับพวกเราขอรับ
ความรู้พวกนี้ข้าไม่ได้รู้เองหรอกนะ
เอ๋
พระพุทธเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ค้นพบความรู้อันสูงสุดนี้
พระพุทธเจ้า
จากนี้ไป ขอให้เจ้าทั้งสามคนใช้ความรู้ที่ได้รับให้เป็นประโยชน์กับชีวิตและช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปนะ ข้าไปก่อนละ
กลับมาแล้วเหรอศิลาเจ้าพันกัน
ขอรับ
ท่านอาจารย์มรรคให้ผ่านมาได้แปลว่าพวกเจ้าเข้าใจมรรคมีองค์แปดอย่างดีแล้วเก่งมาก อืมถ้าเช่นนั้นเจ้าก็เข้าใจอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคครบถ้วนแล้วเช่นกัน
ขอรับ
ความรู้จากคัมภีร์แห่งแสงสว่าง พวกเจ้าได้เรียนรู้ครบถ้วนหมดแล้วจำได้หรือไม่ว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง
ขอรับท่านอาจารย์ให้ภารกิจแรกคือถอดรหัสปริศนามารทั้งสิบที่หมู่บ้านมายาตอนแรกข้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยสุดท้ายก็ได้เรียนรู้ว่าการถอดรหัสปริศนามารทั้งสิบคือการให้ข้าได้รู้จักอกุศลมูลคือโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นต้นตอที่ทำให้เราทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดีขอรับ
งั้นเจ้าก็รู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นตัวการจับพ่อกับแม่ของเจ้าไปและจะหาทางช่วยพ่อกับแม่ได้ยังไง
ข้ารู้แล้วขอรับแท้จริงแล้วมาในใจเราเองนี่แหละที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงทั้งตัวข้าและพ่อแม่ต่างก็มีมาในใจคือโลภะโทสะโมหะครอบงำอยู่ทางเดียวที่จะขับไล่ออกกุศลมูลสามนี้ได้ก็คือใช้กุศลมูลคืออโลภะความไม่โลภอโทสะความไม่โกรธและอโมหะความไม่หลงเข้าไปปราบขอรับ
ถูกต้องแล้วศิลาถ้าเจ้าทำให้พ่อกับแม่เห็นมารในใจเหมือนกับที่เจ้าเห็นได้ความสงบสุขก็จะกลับคืนมาเอง
ขอรับท่านอาจารย์
ดีใจด้วยนะศิลาในที่สุดก็รู้วิธีช่วยพ่อกับแม่ได้แล้ว
มกว่าจะเข้าใจก็เกือบไม่รอดเกือบถูกมารเล่นงานอยู่หลายทีเลย
แล้วเจ้าละกันได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง
ข้าได้เรียนรู้ความจริงของชีวิตจากการตายของเจ้าหมอนทองเจ้าค่ะการตายของมันทำให้ข้าได้รู้จักกับอริยสัจสี่ได้รู้ว่าความแก่ความตายเป็นทุกข์เพราะความเกิดเมื่อเราเกิดมาแล้วไม่มีทางเลี่ยงความจริงนี้ได้เลยเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับไม่มีสิ่งใดคงทนต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปจะบังคับให้เจ้าหมอนทองไม่ตายก็ทำไม่ได้ทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันมาถ้าไม่เกิดมาก็ไม่ต้องตายไปข้าได้เข้าใจเรื่องนี้จากด่านชรามรณะในเมืองปฏิจจสมุปบาทด้วยเจ้าค่ะ
อืมกันเข้าใจทั้งอริยสัจสี่และปฏิจจสมุปบาทซึ่งความจริงแล้วก็คือเรื่องเดียวกันนั่นเอง แล้วเจ้าล่ะเจ้าปันได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง
ข้าพบว่าความรู้ที่ข้ารู้อยู่แล้วนั้นยังถือว่าน้อยมากขอรับข้าก็ยังมีความอยากพ่ายแพ้กับซาลาเปาของกินอร่อยๆอยู่เรื่อยแต่ถ้ามีสัมมาทิฏฐิเป็นตัวตั้งต้นมันเจริญมรรคให้เข้มแข็งขึ้นความอยากของข้าต้องลดน้อยลงเรื่อยๆแน่นอนขอรับ
ดีมากเจ้าปันสมแล้วที่ร่ำเรียนมานานต่อจากนี้ไปก็อย่าลืมว่าต้องมีสุตะจินตาภาวนาฟังทบทวนและหมั่นปฏิบัติใช้ความดีเป็นหนทางในการใช้ชีวิตจะได้พบแต่ความสุขความเจริญ
เจ้าค่ะ
ขอรับ
เอาล่ะได้เวลาเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านของเจ้าแล้วศิลา
ข้าขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้งนะขอรับที่เมตตาถ่ายทอดความรู้ให้กับข้าข้าจะรีบกลับไปช่วยเหลือพ่อแม่และพัฒนาหมู่บ้านของข้าให้ดีขึ้นขอรับ
ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบใจพวกเจ้าด้วยนะเจ้าปันกันที่ช่วยเหลือข้ามาตลอดพวกเจ้าเป็นกัลยาณมิตรของข้าจริงๆถ้าไม่มีพวกเจ้าข้าคงไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่เข้าใจมรรคมีองค์แปดได้แน่ๆ
เจ้าไปแล้วข้าต้องเหงามากแน่ๆ
อืม อืม
ท่านอาจารย์ขอรับข้าว่าข้าเดินทางไปเป็นเพื่อนศิลาด้วยดีกว่า
ฮะ
ฮะ
ไปคนเดียวลำบากแย่เลยเนอะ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 
ข้าไปด้วยข้าไปด้วย
เฮ้ยนี่เอาจริงเหรอเนี่ย
ไปกันเถอะนะเดี๋ยวก็มืดค่ำกันพอดี
พวกเราลาก่อนนะเจ้าคะท่านอาจารย์
อืมโชคดีนะทุกคน
อืม ไหนลองดูเหตุการณ์ที่หมู่บ้านของศิลาหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง ฮะ
ฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยจากหมู่บ้านเขียวขจีที่อุดมสมบูรณ์และสงบสุขพอพวกมารมาครอบงำจิตใจผู้คนก็ทำให้หมู่บ้านเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้
เมื่อจิตใจถูกครอบงำด้วยความชั่วร้ายมันก็จะแสดงผลออกมาภายนอกด้วยเหมือนกัน
แล้วศิลาจะไปช่วยพ่อแม่ได้ไหมเนี่ยข้าชักเป็นห่วงซะแล้ว
งานนี้เห็นทีจะลำบากน่าจะหนักกว่าหมู่บ้านมายาซะอีก ถึงงานนี้จะลำบากอยู่สักหน่อยแต่เดี๋ยวข้าลงพื้นที่ไปช่วยด้วย ทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลาย
อ๋อท่านอาจารย์นิโรธ
ท่านอาจารย์นิโรธ รู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเจริญมรรคมีองค์แปดถึงเวลาที่ข้าต้องตามไปดูพวกเด็กๆผจญภัยซะหน่อยแล้ว
เด้ยอะไรกันอีกล่ะเนี่ย
ได้ข่าวว่าเจ้าฝึกวิชาสำเร็จแล้วจะกลับหมู่บ้านไปช่วยพ่อกับแม่พวกข้าเลยมาส่งนะ
ฮะ
ใช่แล้วโรงเรียนปิดเทอมพอดีพวกเราก็เลยออกมาที่นี่ได้
แต่ข้าไม่ได้มาส่งนะข้าจะตามไปด้วย
เฮ้ย
เจ้าปัน เฮ้ยนุ่มนิ่ม
สมซา
คิดถึงข้าใช่ไหมล่ะข้ารู้มีข้าไปด้วยรับรองไม่เหงาไปกันเถอะ <laughs> นี่เจ้าปันของข้า
โอ้ย
เอ๊ะนั่นใครนะ
ไง
หน้าคุ้นๆแฮะหรือว่า
เจ้าเข็มทอง
จะไปผจญภัยทั้งทีขาดข้าไปได้ยังไงเล่าจริงไหม
โอ้ยไปกันเยอะขนาดเนี้ยแล้วซาลาเปาของข้าจะพอกินไหมเนี่ย
เจ้าปันก็ห่วงแต่ซาลาเปาเนี่ยแหละข้าห่วงว่าจะช่วยพ่อแม่ข้าได้หรือเปล่ามากกว่า
ไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราต้องช่วยกัน
พวกเราสู้
แล้วศิลาและเพื่อนๆก็ได้ออกเดินทางสู่หมู่บ้านของพ่อกับแม่ศิลาการผจญภัยครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น